แม้แต่ ธุรกิจของประเทศเยอรมนีเนี่ยเขาก็ยังมองไปเลยนะครับว่าอีกประมาณไม่ต่ำกว่า 8 เดือนขึ้นไปเนี่ยก็ยังเป็นยุคที่ ยังอยู่ภายใต้ข้อจำกัดของโรคโควิดกับเศรษฐกิจที่มีขนาดใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศยุโรปอย่างเช่นเยอรมนีนะครับ สถาบัน IFO สถาบัน IFO เนี่ยเป็นสถาบันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเก็บตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ใช้อ้างอิงเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศพวกดัชนีความเชื่อมั่นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็ทำเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขสถิตินี่อยู่เป็นประจำในแต่ละประเภทของคำถามที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าได้มีการประเมินเกี่ยวกับเรื่อง ข้อจำกัดหรือมาตรการที่ต้องควบคุมสถานะการระบาดโรคโควิด -19 ที่อยู่ในประเทศเยอรมนีโดยเฉพาะถามความคิดเห็นจากทางด้านของผู้บริหารธุรกิจชั้นนำของประเทศเยอรมนีระดับแบบ CFO CEO COO ขึ้นไปเนี่ยว่าเขามองกันยังไงผลปรากฏว่าสถาบันวิจัยเศรษฐกิจชื่อดังแห่งนี้ในเยอรมนีคือ IFO เนี่ยได้ไปทำผลสำรวจแล้วก็พบอย่างนี้ครับว่าเอกชนในภาคบริการย้ำนะฮะผู้บริหารของภาคเอกชนในธุรกิจภาคบริการของเยอรมนีเนี่ยบอกว่ายังจะต้องอยู่กับข้อจำกัดหรือมาตรการต่างๆเนี่ยในยุคของโควิดไปอีกประมาณ 8.9 เดือน พอไปถามผู้บริหารทางด้านของธุรกิจการค้าหรือว่าพวกขายปลีกที่อยู่ในเยอรมันเนี่ยนะครับเขาบอกว่ายังต้องอยู่ไปอีก 8.6 เดือน สั้นลงเนี้ยนิดหนึ่งนะฮะพอไปถามผู้บริหารเกี่ยวกับในธุรกิจอุตสาหกรรมวงการการก่อสร้างในเยอรมนีก็บอกว่าเรายังต้องอยู่ในข้อจำกัดและใช้ชีวิตอย่างจำกัดกับยุคโควิดเนี่ยอีก 8.2 เดือนสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งคือภาคการผลิตอุตสาหกรรมในเยอรมนีก็แบบเช่นโรงงานอะไรต่างๆที่ผลิตรถยนต์หรือเคมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบอกว่ายังต้องอยู่ในข้อจำกัดอีกประมาณ 7.8 เดือนจากนี้ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารวมกันจริงๆอันนี้คือเขาแยกแต่ละ segment ที่เขาไปถามมาหรือว่าแยกแต่ละกลุ่มประเภทอุตสาหกรรมที่ไปถามมาแสดงว่าเอกชนในเยอรมนีทั้งประเทศมองว่า ธุรกิจ คนประชาชนยังจะต้องอยู่ภายใต้ข้อจำกัดในการใช้ชีวิตตามรูปแบบยุคสถานการณ์โควิดเนี่ยไปอีก 8.5 เดือนนี่คือตัวเลขรวมๆทั้งประเทศ 8.5 เดือนก็ข้ามปีแล้วครับเพราะตอนนี้ก็เข้ามาเดือน 7 เดือน 8 กันอยู่แล้วนี่นะครับทีนี้ผลสำรวจตรงนี้เนี่ยนะครับ พอไปถามอีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งนี่ยิ่งตอบไปไกลใหญ่เลยนะทายไม่ยากใช่ไหมว่าเป็นกลุ่มไหนที่รับผลกระทบมากที่สุดคือคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรมภาคบริการการท่องเที่ยว ปรากฏว่ากลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะครับที่อยู่ในเยอรมนีเนี่ยบอกว่ายังจะต้องอยู่กับข้อจำกัดนะครับหรือมาตรการต่างๆในยุคของโควิดเนี่ยอีก13เดือนข้างหน้าอีก1ปีเศษเลยนะครับสำหรับกลุ่มนี้เขามองเนี่ยนะฮะโอ้โหส่วนทางด้านธุรกิจพวกประเภทเจ้าของร้านอาหารธุรกิจบริการจัดเลี้ยงอาหารทั่วๆไปนี่นะครับบอกว่ายังต้องอยู่กับโควิดและโดยเฉพาะก็ยิ่งข้อจำกัดมาตรการต่างๆจากทางภาครัฐเพื่อควบคุมสถานการณ์โควิดอีก11เดือนด้วยกัน ครับฮะ ถือว่านี่เป็นมุมมองที่สะท้อนออกมาจากประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของยุโรปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของภาคการท่องเที่ยว บริการท่องเที่ยว อาหารก็เป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตประจำวันและเกี่ยวกับการท่องเที่ยว กลุ่มนี้จะมองไปไกลมาก ว่าเราจะต้องอยู่กับเขากับโควิดเนี่ยตั้งแต่ 11 ถึง 13 เดือน แต่ถ้ากลุ่มที่เป็นแบบประเภทภาคธุรกิจภาคบริการทางด้านของภาคการค้า ภาคการก่อสร้างซึ่งมันยังต้องมีการลงทุนจากนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐนึกออกไหมฮะเช่นการก่อสร้างสะพานถนนหนทาง รวมไปถึงพวกโรงงานอะไรต่างๆ ที่ตอนนี้ต้องกลับมาเดินเครื่อง แม้ว่าจะไม่เต็ม 100%หรือ 80%ของกำลังการผลิตก่อนโควิดก็ตามนั้นพวกนี้เขาก็จะมองว่าน่าจะอยู่กันประมาณขั้นต่ำคือ 7 7.8 จนถึง 8.9 เดือน ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าสถานะการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของเยอรมนีเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานอีกต่อไปด้วย เพราะขนาดธนาคาร Deutsche Bank ซึ่งเป็นธนาคารพาณิชย์ที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมนีแล้วก็เป็นธนาคารชื่อดังระดับโลกเนี่ยนะครับยังบอกว่าการขยายตัวเศรษฐกิจของเยอรมันปีนี้จะติดลบหนักถึงลบ 6.4% นะครับนี่ดีแล้วนะฮะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย Deutsche Bank มองว่าเยอรมนีจะติดลบถึง 9% ซึ่งเป็นตัวเลขที่เขาประเมินไว้เมื่อเดือนพฤษภาคม แต่เมื่อคืนที่ผ่านมานี่ปรากฏว่าให้ติดลบน้อยลงนะครับปรับลดเป้าตรงนี้ติดลบน้อยลงมาเป็นลบ 6.4% แต่นั่นก็ถือว่ายังเป็นการขยายตัวที่ถือว่า ต่ำสุดๆในรอบหลายปีที่ผ่านมาของเยอรมนีถ้าสมมติตัวเลขออกมาที่ลบ 6.4% จริงนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งจากทางด้านของเยอรมนีนะฮะครับ